เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับผม ART com นะครับวันนี้อยู่ในเกม อะไรอะลืมอะช่างเถอะ ก็วันนี้จะมา ทำภารกิจต่อนะครับผมเดี๋ยววันนี้คือผมไม่รู้ว่าน่าจะมันจะให้ผมทำอะไรนะ เดี๋ยวผมขอแตะดูว่ามันจะให้ผมพาไปไหนแล้วกันนะ โอเคห้องแลบเหรอ ไม่อาจจะไม่ใช่ห้องแลบนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนไปไหน อันนี้ไปไม่ได้ ขอวนเล่นก่อนกัน อันนี้ ห้องนี้ปะเนี่ยแลบ ห้องแลบไปต่อ โอเคมาที่ห้องแลบนะครับผม แลบขึ้นแล้วเนี่ย โรเจอร์บักอยู่ข้างบนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยจอมันม่วงอ่ะ โอ้โหบัก บักเอาเหี้ย โอ้มันฟื้น เหรอ ไอ้บ้าก็ไม่สู้กับโรเจอร์อันนี้คืออะไร โอเค อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้สิริแปลให้อีกทีหนึ่งครับผม ไปรีบไปรีบเล่นรีบเล่นเลย แนะนำนะครับผมอย่าไป โดดดึงๆแบบผมมันจะบั๊กได้ครับผม อันนี้เปิดไม่ได้ บ้าไปจอฟ้าไงทำไมอะ อ๋อคือพังไปเหรอ แล้วก็ไปฉายทุบ โอ้ภาคนี้คือ ให้แบบนี้เหรอ แต่พอนี้บั๊กก็เยอะนะครับผม ไม่เป็นอะไรปักอยู่ที่หลังพยาบาลนะ ใช่ไหมไม่ใช่ โอเคเหมือนว่า เอ้ยตกใจหมด สับซองเลยทีเดียว โอ้ ยิงไปเลยไม่ต้องสับ ไม่ต้องชักเลยเลย โรเจอร์บักอยู่ข้างบนนะครับผม ฝากทีมงานแก้ไขด้วยนะครับผมบักขนาดนี้ไม่ไหวนะดูดิ ไอ้ป้ายเหมือนเดิม บักหน้าจอฟ้าเลยไอ้หน้าจอม่วงเลยดูดิ ศาสตราจารย์ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ต่อ อันดับอื่นขอรีโหลดกระสุนไปหนึ่ง โอ้ย เปิดไปโอ้นี่ ศาสตราจารย์ทำไมมาตายนี่เต็มเลยวะ เอ้ยมีจดหมาย อีกเล่มหนึ่ง นั่นเป็นเนื้อเรื่องครับเดี๋ยวผมให้อุ้ยบัก ตายวะ โอ้โหพยาบาล เป็นเมนซะด้วย เปิดหัวแชกแหลกมากเลย โอ้ย เบนเดดแม่งบักอีกแล้วเฮีย เบนเดดแม่งเด้งมาถึงเนี่ยด้วย พยาบาลรู้สึกตัวนี้มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมไปดูอีกตัวหนึ่งกัน เปลี่ยนสับปุ่มอีกแล้วผิดอีกแล้วอ่ะดูดิ นี่ก็เตียงนะ อุ้ยบ อุ้ยบ สวยติดกำแพงไปแล้วมึง โอเค ฟอนต์อ่านยากไปนิดหนึ่งครับผม ให้สิริแปลนะครับผมตอนนี้ โอ้โห ว่าตอนนี้น่าจะจบเต็มทีนะครับผมกับเรื่องของเกมนี้ครับผม อ้าวยังไม่จบเหรอ หาไฟล์คือข้อมูล หาข้อมูล ผมว่าข้อมูลมันครบแล้วครับผม แต่ว่า ตอนนี้มันน่าจะบั๊กของ ส่วนพวก ไอ้ข้างบนอะ ที่มันจะมีไฟล์ข้อมูลตรงแลบอีกหนึ่งตรงนี้ไม่ใช่วะ ตรงไหนวะที่มัน นี่ไงครับผม นี่ไง เออ เสร็จละ อ๋อ บั๊กเหรอ จบ <laughs> สภาพนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ
Over the edge.